พวกเราจะปีชินแน่วันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปข้างในกันค่ะ
เที่ยวครับนำเที่ยวนำเที่ยว ไปครับ เดินดูของไปก่อน ของกินเยอะมาก มีกรอบผลไม้
มีแหวน
ว่า หืม
อยากไปดูปลา
บนเสื้อผ้าเสื้อผ้า
มันมีชุดนอนด้วย
มีรองเท้าด้วย เลี้ยวซ้ายเดินดูซิมีอะไรอีก
ชุดกีฬาด้วย มีสเปรย์ด้วย
เดินเข้าไป
มีกางเกงมี
อ๋อมีของเล่นเต็ม
มีรูบิกด้วยรูบิกที่เราซื้อมามันแข็ง
อืม
มีรูบิกอันนี้นะ
อืม ลูกชุบ มันคือน้ำตาลก้อนใช่แล้วขนมอาลัว
อ่าดูดิ
อืม อ่า
แคปซูลด้วยว่ามีรูบิกจิ๋วด้วยรูบิก รูบิกจิ๋ว
อืมแกงหอยอ่ะ ไปดูครับ ฝั่งนี้มีป้ายด้วยมีมีถ่ายรูปด้วย อ๋อ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง อืม ผมนั่งสวยเลยนะฮะ นั่งสวยเลยนะครับพิมมี่ ฮะ
ฮะ
แล้ววันนี้วันนี้แม่ทำผมมาให้สวยเปล่า
สวยไหม
สวย
อ่า นี่นี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ตลาดบางน้ำผึ้ง
หรอ รออะไรอยู่เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
ในเนี้ยเหมือนมีขนมเจ้าอร่อยอยู่
ก๋วยเตี๋ยวอ๋อก๋วยเตี๋ยว
เป็นขนมไทยๆอ่ะ
อ๋อแล้ว
เผือกกวนอะไร
แล้วนี่ทำอะไรคะ
ของชอบพี่อะนะ
แล้วนี่ทำอะไรเนี่ยอ่า <laughs> เล่นกล้องเล่นกล้องเล่นกล้องอ่า
ฮะ
ของน้องพิมพ์ ก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่ลูกชิ้น อันนี้ก็น่ากินนะ ต้มยำต้มยำ
อืม อ๋ออ้าว
อื เอา อืม โอเคค่ะ น้ำซุปอร่อยเหรอ อร่อยมากไหม อืม เอาเป่าแล้วอ่ะอ้าม โอ้ทำตา เป่าเป่าอ่า <laughs> เล่นกล้องเล่นกล้องเล่นกล้องโอ้เล่นกล้องเล่นกล้องเล่นกล้อง เล่นกล้องเล่นกล้องเล่นกล้อง
ไหนยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย
ไปยิ้มหวานให้กล้องไงโอ้ ทำท่าอะไรนะ
แม่คะ
แม่ขา แม่ใครอ่ะ
แม่น้องแย่แม่ใครอ่ะ
อืม อ่าเดี๋ยวเตรียมเดินทางต่อนะคะอ่าค่ะต่อครับ
ทางต่อป้า
ผิงนำหน้าไปเลย ตลาดใหญ่ครับ มีหลายร่องโอ้ อืมอืม อืม ตลาด
น้องบอกว่าน้องจะไปปล่อยเต่า ร้าน
ชอบเดิน
ร้านก็ปิดเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม อืม เดินนำไปเลยไป อืม อ๋อนี่นวดแผนไทยด้วย นวดแผนไทย เดินต่อ ไป กุ้งกิ้งเหรอ
มันตรงนี้มีปลาเห็นมันจะมีฟอง
มีอะไรนะ
มีฟอง
ฟองอะไร เหรอ อ๋อเหมือนปลามันวิ่งเหรอ โอ้ น้ำมันวิ่งเลยนะเนาะ โอ้ ไปนำไปนำไป มีประกาศด้วย มีอะไรอีก
นี่อะชอบดู
มีอากาศดีมากนะ
เนี่ย
ไป
ขนาดในนี้จริงๆในนี้
นึกถึงบ้านย่าเลย อ๋อนี่ขนมโก้ตะโก้คอยเอาไหม
อืม
หูเลยไม่
มีใครเอาขนมโก้ป่ะ
เดินมาดูมาสวยมาก ร้านร้านขนมโก้เห็นไหม
ตะโก้โอ้ น่ากินอ่ะ ไม่กินไม่กินเหรอ
ให้กินมันไป
อ๋อขนมตะโก้คนหายหนึ่งคนครับประกาศ
ประกาศ ประกาศตามหานะป้อมชีส
ป๊อปคอร์น
เด็กชอบกินรสชีส
หลายรสเลย
คาราเมลหวานหวาน
คาราเมลหวานหวานใช่ไหม
เออหวานหวานหน่อย
เหมือนนี่เลย
นี่มีชีสด้วย มีคาราเมล เค็ม ชีส
มีคาราเมลเค็มชีสบาร์บีคิว
บาร์บีคิว and ช็อก
ช็อกโกแลต
โกแลตเหรอ อันนี้รอรออีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งถุง
ได้แล้ว
ได้ป๊อปคอร์นมาเอา ไปเดินต่อก่อนให้สุดก่อน เดี๋ยวค่อยวนกลับไปดูปลาคาร์ฟกัน
โอเค
มีแก้วมังกรโอ้ แก้วมังกรเนื้อขาวสามสิบห้าบาท อืม เกี๊ยวซ่าไส้หมู
นี่อยากกินอันเนี้ย
หืม อะไรเนี่ย
ไอ้ลูกเล็กละคำอ่ะ
อ๋อเอาเปล่า
แล้ว
อันนี้เขาคือ
ขนมเทียน
ขนมเทียนขนมเปี๊ยะ
ขนมทีปอบเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะ
มาขนมเทียนอะไรล่ะ
เอาเอาปลาปลากินกันใหญ่เลยเอา เอา
ขนาดนี้บ่อต้องใหญ่หน่อยนะ
โอ้ โอ้เต็มเลยโอ้ดูปากมันโอ้โอ้ยหมดยัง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 ยัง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 
อุ้ย ยัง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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะแค่ขึ้นมาทั้งตัวอยู่
โอ้โหโหโห หมดยังพิมพ์
มันจะขึ้นมาปากบ่อทั้งตัว
หมดไหม หมดยัง
ยัง
ยังอีกเหรอ
จะนั่งด้วย โอ้เปียกเปียก ตัวใหญ่มาก แล้วมันจะกินนิ้วน้องจริงๆค่ะ
อืม อืมเออก็ใช่มันบอกมันมีเรือนไทยอยู่ข้างในนี้
แล้วมันมีให้ถ่ายรูปไง
เห็นไหมล่ะเข้าไปดูสิแม่
อ่ะน้องน้องพิมพ์เดินไปก่อน
เรือนนมสด ไปข้ามไป เอ้ารองเท้าหลุดเอ้า
ไม่เอาแล้วไม่ล่ะดอง
ไม่เอารองเท้าแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
ให้เขาเดินไปก่อนอ่ะเดินตามไปเลย เรือนนมสด
เราเคยมายืนถ่าย
เออสวยมาก เราก็ว่ามันมีอยู่เราจำได้ สวย เดี๋ยวขึ้นไปดูให้ทั่วก่อน
พ่อพาขึ้น
ไม่เหมือนเมือง
เอาไป จะเพิ่งค่ะ ไปแล้ว เอาแม่ไปเร็ว
เอามาขึ้นบ้านขึ้นบ้านก่อนเด้อ
เร็วขึ้นบ้านก่อนแล้ว ขึ้นบ้านก่อนแล้ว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 พิมพ์ไปแล้วพิมพ์ไปนู่นแล้ว
มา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 นั่งอยู่นั่งในบ้านกันก่อน
โอ้ยพ่อเข้าได้ไหมเนี่ย โอ้ เข้า เกือบเข้าบ้านไม่ได้ <laughs> โอ้ แค่นี้เขาขึ้นมาแค่นี้ เขาไม่ให้เข้าค่ะ เป็นโซนของเขาค่ะ โอเค เข้าไม่ได้ <laughs> ครับ ถึงเวลาเล่นม้า โบราณพี่น้อง หนุกไหมพิมพ์ โอ้ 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 อืม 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 อืม
สนุกใหญ่ละ สนุกไหมคะ
อืม อืม ป้ายบ้านนม มันมีพวกของเก่าๆเต็มไปหมดเลย อือฮึ อืม นี่เป็นร้านขายน้ำนะครับเออผ่าน สมุนไพร อืมอืมอืม
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ